TechAutoTalk.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TechAutoTalk ทุกท่านนะครับ วันนี้แม่มาพบกันใน episode ใหม่ วันนี้อยากจะคุยเรื่องของจุดยืนของ Toyota ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับแม่ล่าสุดนี่ใครที่ติดตามข่าววงการรถยนต์ก็จะทราบว่า คุณอากิโอะโตโยดะ แกออกมาให้ข่าวอีกแล้วนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่แกออกมาให้ข่าวนี่ก็จะเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่แกให้ข่าวนั้นก็มักจะกระทบกับ ใจคน ทั้งคนที่เชียร์แก แล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วยกับแกเยอะแยะมากมาย ผมเลยขออนุญาตเอาข่าวคราวที่คุณโตโยดะ ให้สัมภาษณ์หรือให้แนวทางกับสื่อไปเนี่ย เอามาวิเคราะห์เจาะลึกกันละกันนะครับ แล้วก็มาดูกันซิว่าสิ่งที่คุณโตโยดะพูดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ตอนนี้เหมือนจะถูกแบ่งเป็น2ขั้วที่ชัดเจนมากขึ้นก็คือคนที่เห็นด้วยกับคุณโตโยดะ ก็คือคนที่มองว่ารถเครื่องยนต์สันดาป รถเครื่องยนต์ไฮบริดแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กหรือแม้กระทั่ง พวก fuel cell เนี่ยไฮโดรเจนพวกนี้ก็จะเป็น ทางออกสำหรับรถยนต์ในภาพใหญ่นะครับ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าการที่จะไป Net Zero หรืออะไรต่างๆได้นั้นเนี่ยรถไฟฟ้า 100% หรือ BEV เนี่ย นะมันก็ต้องมีบทบาท มากขึ้นนะจะมากแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ที่การยอมรับของประชาชนนะครับ ก็มี วาทะวาทีที่มันกระแทกกันไปกระแทกกันมาระหว่าง2กลุ่มนี้ กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม Conservative ซึ่งก็นำโดย Toyota แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไปไกลและในเรื่องของเทคโนโลยีรถไฟฟ้าก็คือ BYD แล้วก็ Tesla นะครับ ซึ่งทั้งกลุ่มของ Tesla หรือ BYD เนี่ย เขาเองก็ยังมีมุมมองที่แตกต่างกัน ถ้าใครติดตามข่าวคราวก็จะเห็นว่า Tesla ก็ยังมองว่า BYD เนี่ย เป็นคู่แข่ง ที่น่ากลัว แล้วก็บอกว่าถ้า ค่ายรถยนต์อื่นๆ หรือประเทศหลายประเทศเนี่ยไม่มีการ กีดกันทางการค้า ไม่มีการตั้งกำแพงเนี่ย สุดท้ายแล้ว BYD ก็จะเป็นผู้ชนะในแทบจะทุกตลาด นะฮะอาจจะยกเว้นในสหรัฐอเมริกาไว้เพราะมี Tesla อยู่นะ ส่วนค่ายอื่นๆก็จะล้มหายตายจากกันไปถ้าปรับตัวกันไม่ทัน นี่ก็เป็นสิ่งที่ Tesla พูด ในขณะที่ BYD เองนั้นกลับมอง Tesla ว่าเป็นมิตรครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Tesla ก็ซื้อของ BYD ไปใช้กันเยอะพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็น ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของโลก หรือขยายธุรกิจด้านรถยนต์ไฟฟ้าไปได้เนี่ย BYD มองว่า Tesla กับ BYD เนี่ยเป็นพันธมิตรกัน นะฮะ แล้วก็เรากำลังช่วยกันผลักดัน ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าให้เติบโต นี่คือมุมมอง BYD นะ ก็ต่างกับ Tesla อยู่พอสมควร ผมขออนุญาตกลับมาที่ค่ายยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Toyota นะครับ ล่าสุดคุณอากิโอโตโยดะซึ่งเป็นประธานบริษัท Toyota Motor เนี่ย ก็ออกมาให้ข่าวอีกแล้วล่ะครับว่า รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ 100% เนี่ยหรือ BEV เนี่ย น่าจะครองส่วนแบ่งตลาดในระดับโลกได้สูงสุดไม่เกิน 30% เท่านั้นแหละ ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นรถไฮบริด เป็นรถไฮโดรเจน เป็นรถใช้น้ำมันสันดาปทั่วไป นะฮะ นี่คือมุมมองคุณโตโยดะ มุมมองคุณโตโยดะเนี่ยยังบอกว่าสาเหตุที่แกพูดแบบนี้เนี่ย เพราะว่าแกคิดว่า ข้อเท็จจริงคือประชากรโลกเนี่ย มีเป็นพันล้านคนที่ยังเข้าไม่ถึงไฟฟ้าได้ หรือเข้าไม่ถึงไฟฟ้านั่นเอง ก็เลยทำให้การใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องยาก อันนี้คือเหตุผลแกนะ เหตุผลคุณโตโยดะนะครับ แล้วก็เรื่องราคาของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็อะไหล่ที่มีราคาแพงเนี่ย มันจะทำให้การซ่อมบำรุงการอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องลำบาก อันนี้ก็เป็นมุมมองคุณโตโยดะ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดหลายเรื่อง รวมถึงเรื่องของระยะการเดินทางด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องข้อเท็จจริง คราวนี้ผมก็เลยลองหยิบจับตัวเลขนะ ก็อยากรู้จริงๆว่าสิ่งที่คุณโตโยดะพูดเนี่ยมัน เป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมก็เลยไปเอา ข้อมูลต่างๆมาลองดูนะ ก็คือพอแกพูดมาปุ๊บผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็ไปเจอจากเว็บไซต์ sdgmove.com นะฮะ ก็เป็นเรื่องของ tracking SDG นะประจำปี 2565 นะครับ ซึ่งก็SDG ก็คือ Sustainable Development Goal ก็คือการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับนะแล้วก็ สิ่งที่เราต้องสังเกตจากข้อมูลตัวนี้ก็คือเขาบอกว่า คนที่ยังไม่สามารถเข้าถึงไฟฟ้า ประมาณ 773 ล้านคน อันนี้จากเว็บ SDG บางเว็บผมไปหาดูก็บอกว่า 789 ล้านคน ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงพลังงานไฟฟ้า คำถามคือเอ๊ะ แล้วไอ้พันล้านคนของคุณโตโยดะนี่แกไปเอาข้อมูลจากไหนมานะครับ อ่ะย้อนกลับมาดู ลองมาดูภาพคำนวณให้เป็นเปอร์เซ็นต์กันนะสมมุติว่า 700-800 ล้านคนทั่วโลกที่ยังเข้าไม่ถึงไฟฟ้าเนี่ย มันมากแค่ไหน เพราะอยากรู้ว่ามันกระทบโดยตรงอย่างไรต่อปริมาณการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่คุณโตโยดะแกพูดถึงว่าไม่ควรจะเกิน 30% หรอกโลกนี้นะอันนั้นคือว่าไปนะครับ พอมาดูสถิติประชากรของสหประชาชาตินะฮะ เป็น record ย้อนหลังไป เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 7.9 พันล้านคน ถ้าเตเสียว่ากลมๆก็คือ 8,000 ล้านคน เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบกับ ไอ้ตัวเลขเซซะว่า 800 ล้านคนแล้วกัน ที่เข้าไม่ถึงไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก 9.8% หรือประมาณเฉลี่ยประมาณ 10% ของประชากรโลกเท่านั้นที่ไม่สามารถเข้าถึงไฟฟ้าได้ อ้าว แล้วที่คุณโตโยดะแกพูดว่าคนเป็นพันล้านเข้าไม่ถึงไฟฟ้าเนี่ยเพราะฉะนั้น รถไฟฟ้าเลยไม่มีทางถึง 30% ของโลก นะอันนี้คืออะไร <laughs> นี่อันนี้เป็นคำถามแล้วกันนะครับ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการ สัดส่วนการที่คนทั่วไปจะไม่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเกิน 30% เพราะว่าจริงๆแล้ว มันมีแค่ประมาณสัก 10% เท่านั้นเองที่เข้าไม่ถึงไฟฟ้าอีก 90% เนี่ยเขามีไฟฟ้าใช้กันหมดแล้วจะเป็นไฟฟ้าพลังงานอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งจะเป็นพลังงานทดแทนแม้ทั้งพื้นที่ห่างไกลเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็มีโซล่ามีวินมีอะไรต่างๆนะฮะเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคนทั่วโลกนะฮะเกือบ 8,000 ล้านคนก็ยังมีไฟฟ้าใช้อยู่นะครับ <laughs> นะก็ ต้องมาลองดูนอกจากนั้นแล้วผมลองหาข้อมูลก็พบว่าจริงๆแล้วตอนนี้ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP เนี่ยเขาก็พยายามจะเพิ่มโอกาสให้คนเข้าถึง การใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นทั่วโลกแม้แต่คนยากจนหรือพื้นที่ห่างไกลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของราคาแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้ก็ถูกลงเยอะราคาแบตเตอรี่ก็ถูกลงเยอะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ย คนจะใช้รถไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นมากขึ้นก็เข้าถึงไฟฟ้าได้มากขึ้นนะครับ นะและอีลอน มัสก์เองเขาก็เคยเอาไปทดสอบ ทำเป็นบ้าน sustainable ก็คือเป็นบ้านที่ไม่ได้ต่อเชื่อมกับกริดหรือระบบไฟฟ้าเลยนะแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ใช้แบตเตอรี่ในการเก็บพลังงานแล้วก็เอามาใส่ รถไฟฟ้าเพื่อวิ่งใช้งานประจำวันก็ปรากฏว่ามันก็ไปได้ดีนะครับ หลายคนสงสัยพูดมาถึงตรงนี้แล้วเอ๊ะ เมืองไทยเราล่ะตัวเลขเป็นยังไงวะ จากข้อมูลของ SDGs นะฮะก็ ของไทยเรานี่แหละ sdgs.nesdc.go.th นะครับ เขาบอกว่าประชากรประเทศไทยเนี่ยเชื่อไหมครับ เข้าถึงไฟฟ้าได้แล้ว 99.8% โอ้โหฮะ ถือว่าเป็นอัตราที่สูงมากอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันจากสัดส่วนนะ ก็เป็นผลมาจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบบริการพลังงานของทั้ง3การไฟฟ้า นะรวมถึงคือการไฟฟ้าทั้ง3แห่งก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าภูมิภาค รวมถึง หน่วยงานของรัฐอย่างพวกพพ.พวกอะไรต่างๆที่เอาแผงโซลาร์เซลล์เอาอะไรไปแจกประชาชนด้วยเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยนะ ก็ทำให้เนี่ยแหละประชาชนจำนวนมาก เข้าถึงไฟฟ้าได้ นี่คือประเด็นแรกที่ผมหยิบจับมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ท่านผู้ฟังก็ลองไป เทียบกับ คน ที่เขาไม่เห็นด้วยกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันแล้วกันว่า เอ๊ะไอการเข้าไม่ถึงไฟฟ้านี่มันจะใช่เหตุผลของการที่คนจะไม่ใช้รถไฟฟ้าหรือนะครับ อีกข้อหนึ่งครับเป็นเรื่องของพวกอะไหล่รถยนต์ไฟฟ้าราคาแพง นะ ผมว่าเอาจริงๆส่วนที่แพงมากๆก็คือส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนี่แหละ ซึ่งอนาคตเนี่ยจากที่ใครเคย ได้ชมคลิปผมนะใน YouTube TechAutoTalk เนี่ยไปย้อนดูคลิปเก่าๆก็จะทราบว่าจริงๆแล้วราคาของลิเธียมเนี่ยมันขึ้นลงตาม demand supply ถ้าช่วงไหนแย่งกันมันก็ขึ้น นะถ้าช่วงไหนที่แบบ มีการใช้ลดลงราคามันก็ลดนะครับล่าสุดมีข่าวบอกราคาลิเธียมลดลงมาตั้ง 6-70% 80% ประมาณนั้นนะครับในช่วงเวลาไม่กี่เดือนเองเพราะว่า เศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวคนก็ ระงับการใช้รถไฟฟ้าซื้อรถไฟฟ้าก็ซื้อน้อยลงซื้อรถอย่างอื่นก็ซื้อน้อยลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในอนาคตเนี่ยผมว่าทิศทางของแบตเตอรี่เนี่ยก็จะไม่ได้มีราคาแพงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอะไร แล้วก็ทิศทางน่าจะลดลงด้วยเหมือน power bank อ่ะ เพราะลิเธียมไอออนนั่นคือแบตเตอรี่ที่อยู่ใน power bank ที่เราเอามาใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือแหละ สมัยออกมาใหม่ๆนี่แพงมากเลยตอนหลังๆนี่แทบจะแจกฟรีแจกเป็นของแถมวันปีใหม่วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็ถูกลงมาเยอะมาก ไอ้ไส้แบตเตอรี่ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเรา สมัยก่อนก็แพงเดี๋ยวนี้ก็ถูกลงมาเยอะแล้วไม่กี่ร้อยก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยก็คือทิศทางของแบตเตอรี่ที่มันควรจะเป็น นะครับส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ใครที่มีโอกาสใช้พวกมอเตอร์พวกปั๊มน้ำพวกอะไรก็จะรู้ว่ามันอึดถึกทนขนาดไหน ที่สำคัญคืออึดถึกทนกว่าพวกรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปแน่นอนซึ่งมันมีชิ้นส่วนเยอะมีจุดอ่อนเยอะเหลือเกินอะไร พลาดนิดพังหน่อยเนี่ยไปเลยครับ นะระบบน้ำเสียหายก็เครื่องพังระบบน้ำมันเสียหายก็เครื่องพังระบบหล่อลื่นเสียหายก็เครื่องพังนะเพราะฉะนั้น มันมีจุดอ่อนเยอะ ที่สำคัญคือมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงกว่าแล้วก็ สังเกตได้จากความร้อนนะ มอเตอร์ไฟฟ้ามันความร้อนมันที่ เราเวลาเราสัมผัสตัวมันต่ำกว่าเครื่องยนต์เยอะมากเลย เอามือจับได้ เพราะฉะนั้น มันจึงมีประสิทธิภาพสูงกว่านะครับสำคัญสุดๆเลยก็คือเรื่องของการไม่ปล่อยมลพิษ จากท่อไอเสีย คือมันไม่มีท่อไอเสีย มันก็ไม่มีการปล่อยมลพิษออกมาจากตัวรถ ก็เป็นการลดพวก PM 2.5 PM 10 ไปได้ ซึ่ง เรื่องพวกนี้คุณโตโยดะแกไม่ได้พูดถึงในการให้สัมภาษณ์เท่าไหร่เลยนะครับ สิ่งที่คุณโตโยดะพูดก็คือเน้นย้ำว่าบริษัทตั้งใจจะผลิตรถแบบต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์หลากหลายนะซึ่งก็ฟังดูดีนะฮะ แล้วก็ Toyota มีกลยุทธ์เยอะเลยนะฮะในการที่จะตอบสนองทุกสถานการณ์นี่ฟังแล้วมีความพร้อมมากนะครับ สิ่งที่คุณโตโยต้าให้สัมภาษณ์ต่อคือว่า Toyota เนี่ยไม่ได้ล้าหลังในการแข่งขันเรื่องของพัฒนาแบตเตอรี่นะตอนนี้มันดุเดือดอะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็ยังพัฒนาต่อนะครับ แล้วก็มีเอกสารเผยแพร่ แล้วก็เขาเรียกคล้ายๆเหมือนคำอวดอ้างย้อนไปในอดีตนะ ว่าจริงๆแล้วโอ้คนที่เริ่มต้นเทคโนโลยีไฮบริดเนี่ย ก็คือ Toyota นะ เมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นเป็นประเทศพัฒนาแล้วเพียงแห่งเดียวนะ ที่สามารถลดการปล่อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 23% ตอนนั้นคือเขาหันมาใช้รถไฮบริด นั่นเห็นไหมนี่ขนาดไฮบริดนะยังลดได้ 23% ถ้าเป็น BEV ล่ะครับ มันจะเป็นยังไงอันนี้ก็น่าคิดนะต่อยอดได้เหมือนกัน แต่ผม ฟังคำพูดแกแล้ว สิ่งที่แกอ้างความสำเร็จในอดีตนี่มันเหมือนกับ ยุคที่โกดักหรือโนเกียเขาอ้างความสำเร็จในอดีตแล้วก็ไม่ปรับตัวเลยนะครับเนี่ยมา ความสำเร็จในอดีตไม่ได้บอกอนาคตนะ ยุคนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรวดเร็วจริงๆนะครับ ประโยคเด็ดในการให้สัมภาษณ์สื่อครั้งนี้ของคุณโตโยดะก็คือ ญี่ปุ่นมีวิถีทางของตัวเอง ผมไม่เชื่อว่าคำตอบที่ถูกต้องคือการเดินตามรอยของตะวันตกทั้งหมดหรอกครับ นี่ เป็นคำคมที่คุณโตโยดะแกพูดได้คมบาดลึกมากนะครับ ก็คือเราเป็นญี่ปุ่นนะเราไม่ต้องไปตาม ยุโรปไม่ต้องไปตามโลกตะวันตกก็ได้นะเป็นวิถีญี่ปุ่นจริงๆนะครับ คำถามคือว่าเอ๊ะ แล้ว ท่าน CEO ท่านใหม่ ที่ตอนนั้นขึ้นแทนคุณโตโยดะเนี่ยที่มาจากเล็กซัสอย่างคุณโคจิซาโต้เนี่ย แกหายไปไหนครับไม่ค่อยออกข่าวกันเท่าไหร่เลยทำไมคุณโตโยดะซึ่งเป็นประธานเนี่ยคือออกจาก CEO มาขึ้นมาเป็นประธาน นะแทนที่จะให้คุณโคจินำหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เอาท่านประธานโตโยดะก็ยังพูดเหมือนเดิมนะฮะก็ปีที่แล้วแกยังเพิ่งอำลาตำแหน่งไปนี่คุณโคจิมานึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบทบาทอะไรต่างๆใหม่แต่สุดท้าย คนที่มีอิทธิพลกับค่ายโตโยต้าคือคุณโตโยดะเหมือนเดิมล่ะครับ ก็ต้องนามสกุลโตโยดะนี่สิเพราะว่าเขาคือผู้ก่อตั้ง นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าโตโยต้าเองก็ออกมาเปิดเผยฮะ เรื่องว่ากำลังพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปแบบใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเอามาเผาไหม้แทนน้ำมันก็มีนะ หรือเป็น fuel cell ซึ่งก็ทำอยู่แล้วนะครับในรถยนต์หลายรุ่นนะครับ นะ fuel cell ซึ่งก็ไม่รู้ราคามันจะถูกลงมาได้แค่ไหน แล้วก็ ตัวไฮโดรเจนล่ะครับ เราจะไปเติมตรงไหนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงๆ Toyota พูดมาหลายปีแล้ว และคุณโตโยดะเองก็พูดซ้ำเหมือนเดิมนะ คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปสักเท่าไหร่ คือพูดทำนองว่ารถไฟฟ้าก็คงไม่ได้มีสัดส่วนอะไรเยอะนักหรอกนะก็คงได้เต็มที่ก็ 30% อันนี้คือ Toyota พูด สิ่งที่ทำให้ Toyota มั่นใจ ว่าเขายังใหญ่อยู่นะก็คงเป็นเพราะว่าตัวเลขปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขาย Toyota ทั่วโลกก็ยังทำได้ประมาณสัก 11.2 ล้านคัน คือยังเพิ่มอยู่ยังไม่ได้ตกอ่ะ เพิ่ม 7.2% จากปีก่อนหน้า ก็เลยทำให้ Toyota หรืออาจจะเป็นคุณโตโยดะเนี่ยยังคงมั่นใจว่า เขายังยิ่งใหญ่อยู่ ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ละครับนะแล้วก็ติดต่อกันเป็นปีที่ 4 ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะ Toyota ก็เป็นมาตลอดอยู่แล้วนะครับ นะส่วนสัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้าที่ Toyota ขายทั่วโลก มีไม่ถึง 1% ของยอดขายทั้งหมดนะครับ น้อยมากครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจอีกเช่นกัน เพราะว่ารถ Toyota ที่เป็นไฟฟ้าก็มี BZ4X อะไรต่างๆ นี่ก็ไม่ได้ดีเพียงพอ แม้กระทั่ง Lexus เองก็ไม่ได้บูมเท่าไหร่นักนะครับ ราคาเองก็ไม่ได้น้อยนะกว่ากับรถอื่นๆของ ค่ายอื่นๆที่เขาขายอยู่ในตลาดโลก ที่ลดเอาลดเอาแต่ Toyota ลดไม่ได้นะครับ ย้อนมาดูยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกกันบ้าง ปี 2023 เนี่ยครับพบว่ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเนี่ย มีเกือบประมาณสัก 15 ล้านคัน พอดูตัวเลข 15 ล้าน แล้วย้อนไปดูตัวเลขที่ Toyota ขายได้ 11.2 ล้าน แสดงว่าตอนนี้จริงๆ ถ้าเอารถไฟฟ้าทุกยี่ห้อมารวมกันก็มียอดขายมากกว่า Toyota ไปแล้วนะครับ แล้วมาดูการเติบโตครับ เติบโต 35% นะฮะ จากยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าปี 2023 เมื่อเทียบกับ 2022 ในครึ่งปีแรกของ 2022 ครึ่งปีแรกของ 2023 โทษทีนะฮะ เพิ่มขึ้นถึง 49% โอ้ เกือบ 50% นะ แล้วก็มาชะลอตัวตอนปลายๆนิดนึง สรุป สุดท้ายปลายปีก็ยังเติบโต ปี 2023 เทียบกับ 22 เนี่ย คือ 35% ซึ่ง ต่างกับ Toyota ที่เติบโตแค่ 7.2% นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังก็เป็นวิจารณญาณให้ดูกันแล้วกันว่าอุตสาหกรรม รถยนต์กลุ่มไหนเติบโตสูงกลุ่มไหนเติบโตต่ำนะครับ อ่ะถ้าจะมองค่ายรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่ายอันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือ BYD ใช่ไหม นะครับซึ่งรวมเอา Plug-in Hybrid มาด้วยนะBYD ก็ขายไปได้1,700,000กว่าคันนะครับรวมทั้งหมดแล้วนะ คิดเป็น 21.1% ของตลาด Tesla นี่ไป 1,170,000 กว่าคันนะครับก็ประมาณ 16% GAC ก็อยู่ประมาณสัก 300,000 กว่าคันนะฮะก็อยู่ 6.88% ของตลาด BMW ประมาณ 300,000 กว่าคันนะครับก็ประมาณ 5.8% ของตลาดส่วน Volkswagen ก็เกือบเกือบ 300,000 นะ 290,000 กว่าคันนะครับอยู่ที่ 4.7% ของตลาดเอา top 5 ไปก่อนแล้วกัน เนี่ยก็เป็นภาพรวมๆที่ทำให้เราเห็นได้ว่าการเติบโตของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ทุกค่ายนะไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าจะยุโรปนะ หรืออเมริกานะครับก็มีทิศทางในการเติบโตสูงขึ้นในขณะที่คุณโตโยดะซึ่งเป็นผู้นำของ Toyota ก็ยังพูดเหมือนเดิม นะถึงแม้แกจะลงจากตำแหน่งไปแล้วแกมีโอกาสพูดแกก็ยังพูดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้มองว่าสุดท้ายเราจะไปถึง Net Zero กันได้ยังไง ตอนนี้เราก็เห็นภาพที่ค่อนข้างชัดมากขึ้นว่า Toyota ก็ยังคงมีจุดยืนอนุรักษ์นิยมแบบเดิมอยากเอาคงเครื่องยนต์สันดาปไว้เพราะว่า supply chain เขาใหญ่เกินกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับถึงแม้จะเอาไฮโดรเจนมาก็อยากเอามาสันดาปอยู่ดีนะเพราะว่าก็อย่างน้อย supply chain ระบบเครื่องยนต์สันดาปก็ยังอยู่นะไม่ล่มสลายไปนะครับในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็ เปลี่ยนวิธีคิดทำไปนู่นเลยครับเรื่องของรถไฟฟ้า 100% ไปผลิตแบตเตอรี่ไปอะไรพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ๆไปถึง solid state ไปถึง high performance motor อะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือภาพรวมๆที่เราให้เห็นว่าเอ๊ะตกลงนี่แหละ Toyota กับจุดยืนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงและแกจะไปยังไงกันต่อเดี๋ยวฟัง ครั้งหน้าว่าแกจะสัมภาษณ์อะไรใหม่ๆมาอีกแล้วจะเอามาเล่าให้ฟังกันใหม่นะครับก่อนจะไปนะครับ <laughs> อย่าลืมฮะใครที่ฟังแล้ว ชอบนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลเหล่านี้ให้กับเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งที่เราเอามาเล่าให้ฟังกันในช่องนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
TechAutoTalk.